สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ก็มาทักทายในช่วงเย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางร้านก็ส่งภาพสวยๆเป็นงานชุดสำเร็จรูปนะคะ ใช้ผ้าไหมงานห้าตะกอทอยกดอก สวยมากๆเลยนะคะ ทรงสวยจริงๆ ราคาไม่ถึง สามพัน นะคะ แล้วก็เป็นผ้าไหมใหม่ด้วยนะคะ เป็นงานห้าตะกอทอยกดอก สวยแล้วก็ทรงสวยนะคะ ชอบชิ้นไหนก็ตรวจสอบได้ว่าไซส์สามารถใส่ได้หรือไม่ก็ลองดูนะคะ วันนี้มีหลายไซส์จริงๆ ทรงสวยมากๆ แล้วก็สีสวยด้วย สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องวิ่งหาช่างพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ใครจะใส่ไปงานแต่งก็ได้ รับปริญญาก็ได้ หรือจะไว้ใส่งานพิธีสำคัญต่างๆ รับรองไม่อายใครแน่นอนนะคะ ทรงสวยใส่แล้วดูหรูดูเก๋แน่นอน ราคาไม่ถึง สามพัน นะคะ ทางร้านรีบส่งให้ทรายทำคลิปลง เป็นงานมาใหม่สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ราคานั้นก็ยังเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เงียบเหงา ปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้